นี่คือเหตุผลที่ทำไมรอยพระพุทธบาทถึงใหญ่ ทั้งที่เท้าของพระพุทธเจ้าเล็ก สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ดี เจ แอน Channel ครับ ช่องแห่งมิตรภาพและความเป็นกันเอง สำหรับวันนี้ครับ เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของรอยพระพุทธบาททำไมถึงใหญ่ทั้งที่เท้าของพระพุทธเจ้าเล็ก หลายคนครับเคยสงสัยว่าทำไมรอยของพระพุทธบาทที่เราเจอนั้นต้องเป็นรอยใหญ่มาก ทั้งที่เท้าของพระพุทธเจ้านั้นเล็ก และสิ่งนี้เป็นการตั้งคำถามอย่างแพร่หลาย และหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ารอยพระพุทธบาทใหญ่ เพราะอะไรทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ หลายคนยังศรัทธาในศาสนาและมีความเชื่อนี้อยู่ เพียงแค่สงสัยว่าทำไมรอยพระพุทธบาทถึงใหญ่ ดี เจ แอน Channel ครับ มีคำตอบให้ทุกคน ให้หายสงสัยกันว่าทำไมและสาเหตุคืออะไร ทำไมรอยพระพุทธบาทถึงใหญ่ขนาดนี้ รอยพระพุทธบาทเนื่องจากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า ระยะแรก รอยพระพุทธบาทมีลักษณะและขนาดใกล้เคียงกับของคนจริง ต่อมาก็อย่างที่เห็น นอกจากในศาสนาพุทธแล้ว ฮินดูก็บูชารอยพระพุทธบาทด้วย ส่วนสาเหตุที่จะต้องสร้างรอยพระพุทธบาทก็เพราะว่าในสมัยโบราณนั้นไม่นิยมสร้างรูปเคารพเหมือนจริง เมื่อลำลึกถึงพระพุทธคุณขององค์พระบรมศาสดา ซึ่งเป็นสิ่งที่เคารพสูงสุด จึงไม่อาจเอื้อมที่เราจะสร้างรูปเหมือน มักจะสร้างเพียงสัญลักษณ์ที่มีความหมายว่านี่คือธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน เพื่อทำให้คนรุ่นหลังได้เคารพบูชา เริ่มจากสัญลักษณ์ที่พระเจ้าอโศกได้สร้างไว้ คือเสาหินจารึกพระนามพระเจ้าอโศก และความสำคัญของสถานที่นั้นๆ ทำมาจากหินแกะสลักและอื่นๆ ส่วนองค์พระพุทธรูปนั้นเริ่มสร้างในครั้งแรก โดยกษัตริย์กรีกที่หันมานับถือศาสนาพุทธ คือกษัตริย์เมนันเดอร์ หรือที่เรารู้จักกันดีคือพระเจ้ามิลิน รอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในไทยคือ รอยพระพุทธบาทที่กลุ่มโบราณสถานสระมรกต เมืองศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี สันนิษฐานกันว่ามีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ค้นพบเมื่อปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า รอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย สลักลงบนพื้นศิลาแลงธรรมชาติ รอยพระพุทธบาทวัดพระบาทปู่ผาแดงจังหวัดลำปาง รอยพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี รอยพระพุทธบาทเขาเพชรกูฏ จังหวัดจันทบุรี รอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์จังหวัดสกลนคร รอยพระพุทธบาทสะมรกตจังหวัดปราจีนบุรี รอยพระพุทธบาทเนื่องจากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ก็เป็นสิ่งที่เรารำลึกถึงพระพุทธคุณขององค์พระบรมศาสดา หวังว่าคุณคงได้รับความรู้และสาระ อย่าลืมกดติดตามช่อง ดี เจ แอน Channel ด้วยนะครับ